ปาดโอ้ปาดนั่นน่ะโหลดเอาออกขี่อ้าโก จะมันจะนะ มันจะนางเจ็บเนาะ
วายมันลายกับนางแกบได้นางลิงเหรอมันก็ คาดว่า
เจือแบะว่าปี้ผู้บ่าวบ้านใดกัน
ใช่
เดขวดหน่วยกวดผู้ขอชื่อมาว่าดุดอก
เออ <laughs> เฮ็ดทรงผมใหม่บ่เจอมึง
เออรอแล้ว
อยู่ได้ก็มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมาตั้งมาตบมาแต่งมา แป้งหีแป้งข้องอะไรพี่น้องหลายเนาะ
งานบุญใช้มีผู้สาวบ่มา
มีผู้สาวแล้ว แต่ก็อยากให้มีผู้สาวหั้นแหละ สวัสดีไหมล่ะ
สบายดี
อืม
สองขอยบอก
เออส่องไฟก็สิเป็นไร
นี่ จากงานไม่ได้
สบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคนพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคำแสงเนาะอยู่ เพื่อนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน พุธพี่น้อง สิเข้าวันสิเข้ามื้อวันพฤหัสแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิบโมงกว่าเนาะสิบเอ็ดโมงพี่น้อง ก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะ สี่ห้าทุ่มแล้วพี่น้อง
เอามาครั้งแรกว่าไปนอน
ก็
กองอีแต่
มื้ออื่นก็บุญพี่น้องเฮ็ดตั้งกองบุญเนาะมื้ออื่นเนาะนี่แหละ
จักโมงจักเป็ดเลย
ตาม ตามที่เห็นแหละพี่น้องก็คือคนมา วังหัวค่ำนี่แฮ่งหลายพี่น้องคนมาอันนั้นแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะป้าลุงป้ามา ซอยกันหยิบคันมักเบ้งหยิบหลายหลายอย่างพี่น้อง ตอนนี้ก็
ไว้ด้วยนะ
สินึ่งข้าวสิมาสิมาข้าวเนาะ
อืมสิหนึ่งเขาคือสิหนึ่งไว้แท้
เออสิอันนี้แหละเลือกเอามาแล้วก็นึ่ง ตักบาตรแม่นบ่บ่ได้แม่นติตัวนี้
มีข้าวต้มอ่ะ
เฮ็ดข้าวต้ม
ใส่บาตรมื้ออื่นมื้อพุ่นมา
เออตอนเช้ามื้อฮื้อใส่บาตร
ขอชิมจ้ะ ไม่ขาย
ตอนแรกมื้ออื่นมา
ซองหยังวะซองไผ่บ่เคย ซองสะไผ่เนาะ นี่ก็อีนางเนาะ นี่ก็น้องไผ่ อ่ะ
เด้มันสิแล้วแล้วหั่นเด้
เดี๋ยวมีหนออีก
อืม
เออมาใส่หนออีก
คำแสงเด้
น่าโกรธ
น้องคำแสงน้องคำแสง
อ่ะ
อืม เก็บกากพี่น้องเก็บกากสิอันนั้นนะ
เดี๋ยวจะมาอะไรฮะเสียจักนะ
ตอน ตอนกลางคืนเนาะ
บอก
สิฮะ
อ่ะ
เก็บกากเนาะพี่น้องเนาะเก็บกากออกแล้วสิมาแล้วก็เฮ็ดข้าวต้มมันนะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายเป็นขั้นตอนขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อันนั้นโนกะทินะ
มื้อหน้าข้าวต้มตัดข้าวต้มข้าว ข้าวต้มกล้วยนี่แหละ
ก็ต้มตัดก็ต้มกะทิบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม ข้าวต้มกล้วยมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ทางนี้ต้มอิหยังอันนี้
ต้มข้าวตะเขียด ข้าวสาคู
เออ
เห็ดหวาน
เฮ็ดหวาน
กินได้อย่างคนมากเลย
เฮ็ดของหวานเนาะพี่น้องตัวนี้ก็เฮ็ดข้าวต้ม ตัวนี้ก็เฮ็ดของหวานเนาะ
ของหวานในคันนี้ในกล่องเดโมมา
นี่บ่
อืม
หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ตัวนี้แหละอะไรได้เด่น
จัง
เอ้ยตัวนี้ยังบ่เอิ้นนี่
ข้าวหลอดซอง
ข้าวหลอดซอง
หลอดซ่อง
เบิ่งกินเบิ่ง
อืมมันก็อยู่ซื่อๆแล้ว
กินบ่ต้องใส่อิหยัง
ใส่น้ำตาล
เออ
ซีเบิ่งก่อนซีเบิ่งแต่ตอนมันมื้ออื่นจะกินน้ำมัน
<laughs> กินตอนมันก่อน หน้าผากจะคือหลานแท้ มาโก <laughs> บ่สองเฮกตาร์หน้าผาก
อืมครับอ๋อ
เบิดแดะเอาฟ้าไว้อัดอัดอัด อัดไว้
อีกบานหนึง
อืม อัดจะแจ้ง
เด้ต่อไปใหม่
อืม
ที่เราใส่หวดเอาบ่
บ่
เห็นอะไรสิข้าว
แซ่
รีดรีดรีดน้ำออกแช่น้ำไว้เลย
ข้าวใส่
อันนี้อะ
เออ
สิเอา
มันบ้านมันใหญ่
โอ้เนาะ
นี่คือเขาเขาตะเขียดบ่เอ้ย
อืมบ้านเฮาเอิ้นเขาตะเคียดนั่น
อันเด็กพี่เนาะ สิบ่เห็นปานใดดอกเนาะ
อืม
บรรยากาศในการการกาเกียมพี่น้องมื้อแรกเนาะมื้ออื่นเป็นมื้อที่สองมื้อฮื้อมื้อที่สามเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นมื้อตั้งกองบุญพี่น้อง มื้อนี้กาเกียมมื้ออื่นนั่นตั้งกองบุญเนาะมื้อฮื้อนั่นเป็นมื้อ
บ๊ายบาย
ตักบาตรใส่บาตรเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อกาเกียมเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เมื่อเบิดเลย โอ้เนาะก็เนาะ ผู้เจ็บก็เจ็บนวดกันนำเนาะ
เออ จะเบิ่งที่เห็นมันตึก
อืม มีทั้งหมอนวดทั้งหมอหยังมานำนะพี่น้องครบอยู่ในนี้
หมอดูหมอเดา
อืม
ไปจับถือเสียงสั่งใช่ไหม
ลุกได้แล่นเลยเอาอีกแล้ว <laughs> จับไว้ก็บ่อยู่อีกแล้วแล่นเลย นี่แหละพี่น้องบรรยากาศเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งตอนเช้าพี่น้องตอนไป ไปคั่ว คั่วหมูคั่วหยังแหละอยู่เซเนาะอยู่แม่น้ำเนาะพี่น้องตอนเช้าเราสิลุกแต่ดึกๆพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง
อีหยังของเจ้า
เออใส่ไปโหลดเนาะแล้วก็ดึงออก้
โอ มันก็ขาดตัวมันก็
เวลานั้นสิขาดไง พากันให้ขนมพี่น้องเอาไว้ใส่บาตรเนาะตักบาตรเนาะพี่น้องเนาะ
ไหวโคตรมาหมกมาพอกวน
อืม ตักบาตรก็แม่นแล้ว แต่หลายอย่างเนาะ
อย่างไปเฮ็ดหยัง
เออคือขนาด คือจะแน่ในครัวฮะ อืม ปิ้งซี้นพี่น้องปิ้งเนื้อนะ บรรยากาศพี่น้อง ก็สวยเติบแล้วเนาะตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงกว่าพี่น้อง แปมแจรถแปม
แอบบางเพชรก็ไปหลอกมันก็เล่าแล้วเมื่อเราบ่เห็ดกินไปอันนี้เม็ดได้
ข้างในวะข้างถึง
พูดนะแม่ตัวนี้ เขาเล่าเฮ็ด เขาเรียกว่าคนมาทำไมเขาเล่าได้ย่อ เขาได้ย่อสิ่งที่เขาเล่ารับกันเฮ็ดก็บ่เอาไว้บ่ทำจักโต เอาไว้โตหนึ่งเลยเด้อ ไอ้ได้มัดคูแน่ใส่ผ้ามือเนาะ แรกอีแรกข้าวกิน ไปไปแล้วไปเอาเหล่า ไปแล้ว เอาสองขวดเลยเด้อ ไปจะแตงไปไปเอาเหล่า จักแล้วเขาก็ห้องเราไปเอาเหล่าไปเอาเหล่า ฮะ จับ เอาแต่มันงามๆขึ้นมา
มีแล้วไง
เออเอาตัวได้งาม
ได้แล้วบ่เหล่า
บ่
บ่เออบ่คุ้มก็ได้
เบาแป้ว่าเจ้าบ่คอยแต่งอันนั้นคน
บ่
ไพ่ฉันจะมาพอแป้เอ้ยไปไปไปเอามาเด้อพอแป้
ไปเอาอันนั้นไปเอาหม้อ
เอามา
ไปเอา ผู้สูตร
เจ้าเหล่า
เขาบ่มีสามีผู้ผู้เดียวผู้เดียว เอาไปเนี่ย
ไปกินกาแฟไปก่อน
พอเราไปเจือแบะคอปี้ผู้บาวบานใดกัน
ใช่
เดขวดมันกวนลูกขวดที่มามาดูดอก
<laughs>
อื
เฮ็ดทรงผมใหม่บ่จื้อหมู่
เออรอแล้ว
โอ้จะไปเห็นตอนมันยืนแล้วกูว่าจะเจ็บมันต่อ
ยืดผมมา
เขต
เพราะมันโกดแล้วมันยืด
เขตเขตเครื่องไปเขตเครื่องไปล่างอันง้อเฮ็ดโกดโกด
ไปเห็นแล้วถามว่า
เขตเครื่องไปนานสิ <laughs>
ไม่เด้ออยู่ที่บางหาที่แม่นี่อยู่
เป็นไหน
ไม่อยู่ยืน
ยืนน้ำไผ่ ก็บ่ออก
ว่าไปได้แม่
เนาะ
อันนี้ตั้งว่าย่องก็ข้ามหัวน่ะ
ทีมบ่ก่อน
โอ้พิมพ์บ้า
เห็นอินเห็ดให้อะไรเด้
มีหมูเนาะพี่น้องมีหมูมี มี
ให้ไหม
มีเป็ดเนาะ
ก็ไม่หัน
มีหมูมีเป็ดมีไก่พี่น้อง
หันแต่เขาในกล่องอื่นคือไม่กล่อง นี่แม่นี่คือบังหา
ค่ะ
ใช่ใช่ แม่บ่แม่เพื่อมันบ่ได้เป็นไหม
อันนี้มันตายจะมาขายหมู
วันเดียวสี่คน
ตายแต่จะเอาของกล่องแน่ คอยมันพบ
เป็นแผนกเนาะพี่น้องเนาะเป็นแผนกไผแผนกมันอืม
แผนกคอยกระทือไอ้เด้อขอยมีแผนกคอย
เออ
เจ้าแผนกมาถือชู
เออเรามีสูตรคักแน่
นอก
เออนะเออนะแม่ครัวตัวจริง
ไฟไหม้แม่ดมหมดแล้วไปแล้วบัดนี้
เอาอันนั้น
น้ำมันเนาะมันเป็นน้ำมันเนาะ
เป็นน้ำมันแล้วมันย่อยนี่
อืม ต้องเอาขี้เถ้าใส่ อืม ใส่ที่ใส่แล้วใส่ขี้เถ้านี่ ตัวนี้ต้มยังตัวนี้
ต้มเครื่องในต้มใน
เครื่องใน
เครื่องในเนาะ อ่าเธอแผนกปิ้งพี่น้องทางนี้ นี่
ใหม่ๆมันนี้ยุ่งขึ้นนะอ้าย
บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เออน่าจนใหม่ เป็นน้ำมันแล้วก็ไฟมันแห้งนะ เคี่ยวอีกนะฐานนะพะโน มันลุกใส่ลุกใส่
มันมันเนี่ย
บอกบอกให้จะฝาดนะแด้ ตื่นแล้วว่าแต่มันดอด
เกิดอยู่ต้นม่วงพี่น้องต้นม่วงกำลังดอกเนาะ
จำไปอานันต์ที่ ไปละบ่ แท้กินกาแฟ ไปสิไปละบ่
บ่ได้เอาหมอมาตบกิน เนี่ยพี่น้องบ้านเฮามาซอยกันพี่น้องผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ ซอยกันคนละไม้คนละมือ
เนี่ยที่มา
ก็บ่ได้ดอก
เสือกอันไหนเทียนที่ตรงนี้
นี่แหละ
โอ้ยได้จำนำได้
อืมเสือกเอาตัวไม้ตัวนี้ของตัวนี้
เอาตัวนี้ก่อนนี่แล้วตัวใหม่ก็มาใช้ตัวนั้น
เออ มีบทพูดหน่อยเจ้าคือเป็น นี่นะเจ้า นี่ต้องนี่ก็ได้ต้อง
ยิ้มเด้อยิ้มเด้ออย่าบูเด้อให้ยิ้ม
บ่นี่บางมันนี่
ฮะ
เป็นอย่างสิบ่หมดปากสิตกบ่หมดบ่อันนี้ก็มันเลือก
หมดหมดทิมมันนั้นไม่กินกระดูกกระเดี่ยวเด้อ
เพิ่นอยากได้อิ่ม
กูจะตุ่มจะตุ่มนะนาง จะตุ่ม จะจะตุ่ม
ไก่ขอขอ
เออมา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 พริกกันมาประเทศไทยมา
จักชุด
โอ้จักชุด
เป็นนักเป็นข้าว
เยอะคนกำลังเห็นแต่ป้อมเหตุ ก็ก็ก็
แล้วก็มาแจกบางนึงนี่
อืม
บ่เป็นเอาออกสั่ง
ปัดโอ้ปัดนั่นน่ะโหลดเอาออกขี่อ่ากู
เอามาเด้อเงิน
จะมาจะนะ มันจะนางเจ็บเนาะ
วายมันลายกับนางแจบแล้วนางมึงเหรอมัน
ใส่
ว่า
ได้มาเป็นสิจ้า
มันค่ะเก็บติดหนาติดตาเนี่ย
กินละเขา
เอาป้อม
มามา มาเฮ้ย แต่มาเลิกเงินที่ใช้กันเป็นสี่หากันสิบกันเช้ากัน
อืม ที่ใช่ว่าเศร้ากันเราก็บอก สี่หากัน
ฮะกันคุณบ้าคุณชาละวัดชาละบอกเอ้ย ไม่จะไปใช้เงิน
มีกระปะคอเนาะพี่นางคน อ่าดูดน้องโป้มน้องเนาะได้มาแล้วก็เอามาโอ้
นั่นสองตัว
ย
ตรงนี้มาเลย
ยังในหัว
เก็บป้า
หึ
โอ้ย
ดอก
ดอกมะม่วง
ดอกม่วง
เออขอลงไปดู บนไป
เป็นแผนกเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายหลาย
น้อย
หึ
ไปหาในตุ่มน้ำเทศนั่นแหละ
เอายาปลุกบ่แม่หรือยาอันแพง
อย่าปุ๊บ
ยาปลุกยาปลุก ยาเมาแง่นฮะ
บ้านแพงแม่ยาปุกนั่นเนาะ
เออ
สองอัน
เอาหมดซองเลยหมดซองเลย ยังเขาเอิ้นน่ะเฮ็ดหยังอัน
เทียนกาบ
ตัดเอาบ่บัดนี้
ตัดแล้วว่ะ
ไปน้ำพุ้น เออ หงายขึ้นว่ามีหน่อยมาก
ไปตัดมันแม่นเนาะ
บ่มันยังปาดเพิงฮะ เอาสองอันมา
ฮะ ถ่าย
มาไปมา ทางมาอีก มามีมา ปาด
ไปข้างมาอีกนะ
บ่มีว่าไปตัดเถื่อนเอา
นาทีข้างเจ้าข้างมาหลบ
บ่
ตัดก็ได้นะ
หันได้จะว่าไปสุดไปค้างมาเลย
นี่เลยพี่น้องบรรยากาศในอ่า ในเฮือนของคำแสงเนาะในมื้อที่ว่าตั้งกองบุญพี่น้อง ก็ คนก็มาหลายพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมาเฮ็ดมาตบมาแต่งซอยกันพี่น้อง ให้นี่แหละให้พี่อ้ายเพิ่นเนาะ คนก็มาหลายพี่น้องทั้งผู้ชายผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ผู้หนุ่มเนาะมาซอยกันแหละพี่น้องเวียกงานเนาะหลายพี่น้อง เจียง เฮาก็ตอนนี้ก็เก้าโมงเลยพี่น้องเก้าโมงเช้าเนาะบ่ทันกินข้าวพี่น้อง
ขนมบ่บ่าวเอาลงก็ได้ เบิดแล้วบ่ บ่ ชอบถามถาม
แล่นเวียกแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าเนาะ ก็สวยเนาะ
เรา
ก็
ตื่นนั่งนี้
หาก็กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเช้าเนาะ คือสิเวียกมันมื้อเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะคนก็หลายพี่น้อง ตั้งของบุญมื้อนี้เนาะมื้ออื่นตักบาตรพี่น้องมื้ออื่นใส่บาตรตอนเช้าเนาะ ตอนนี้ตั้งของบุญเนาะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง
อืม บอก อืม
มีอ่า ก้อยหมูเนาะ นี่ก็อบ ตัวใดอบตัวนี้อบตัวนี้คั่ว
พี่ อันตบนะ
อบ
ตบยังถึงหนาร้ายอ่ะ
อบ อบก็อบดีจะเที่ยง กำลังตื่นบ่นี่
หรออื
เออหน้าตาเนาะคนกำลังตื่นพี่น้อง
ม อืมไปกำลังตื่นเจ้าฮะ จะปลุกสามสี่เทื่อไปนอน
โกโกนอนเนาะ หลับเพลียแห้งเนาะโก หมูจับวีไปวีมาหลับพี่น้อง คือสิอยากนอนแห้ง
ลุกจะเลิกๆนะโกก็เลย เสียงอาสุภาษัทพี่น้อง
เสียงรบกวนหลายเนาะเพราะว่าคนหลายพี่น้องคนมาหลายเนาะผู้เฒ่าผู้แก่และมาเฮ็ดเวียกซอยกันพี่น้องคนละไม้คนละมือเนาะ มาตกแต่งซอยกันพี่น้อง
เดี๋ยวเพื่อ
ถ่ายให้เบิ่งพอคร่าวๆพี่น้องว่า งานกองบุญเฮา มัน แบบ คนก็มาหลายพี่น้อง มาชุมแซวกันเนาะ อยู่ได้ก็มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมาตั้งมาตบมาแต่งมา แป้งหีแป้งข้องอะไรพี่น้องหลายเนาะ
อ้าวงานบุญใช้มีผู้สาวบ่มา
มีผู้สาวแล้ว แสดงก็อยากให้มีผู้สาวแหล้ว อะไรพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง เพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปพี่น้องบาย อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาบ่ปากพ่อคำ อืม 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 พ่อแล้วกินซ้ำอยู่กินลาย